สวัสดีค่ะเพื่อนๆของป้าวรรณสุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้ป้าวรรณสิกินนั่นชีสเนาะค่ะเพราะว่า ก็เป็นวันหยุดวันหยังเนาะค่ะเป็นป้าวรรณหยุดพักร้อนเนาะค่ะก็อยู่บ้านยังบ่ทันได้ออกไปเที่ยวเนาะค่ะเพราะว่า ลุงเพิ่นก็เพิ่งหยุดป้าวรรณก็หยุดก่อนเพิ่นเนาะค่ะป้าวรรณหยุดสามอาทิตย์เราหยุดสองอาทิตย์เนาะค่ะ ก็ อาทิตย์หน้าก็สิไปอั่น ดอยชะลันเนาะค่ะก็สิไปเยี่ยมย่าเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยว่าอากาศบ่ค่อยดี ก็เลยสิย่างชีสกินกันเนาะค่ะ กะมาเบิ่งชีสของป้าวรรณแล้วก็เคียงเคียงของป้าวรรณเนาะค่ะที่ป้าวรรณสิกินชีสเนาะค่ะ กะโดนๆก็สิกินเทื่อนึงเนาะค่ะกะตามเวลาว่างกะ สิเฮ็ด ย่างกินกันเนาะค่ะ กะมาเบิ่งว่าของป้าวรรณกินเป็นแบบใดเนาะค่ะครอบครัวของป้าวรรณกินชีสอันดับแรกเลยก็มีชีสค่ะเพราะป้าวรรณซื้อมาสองอย่างบางบางอันมันก็สิย่าง ที่เป็นเหนียวเนาะค่ะเพราะว่าบางขีบางอันมันก็สิเหนียวยืดแห้งบางอันมันก็สิยืดธรรมดาเนาะค่ะป้าวรรณซื้อมาสองแพ็คเนาะค่ะ ก็ แพ็คละสิบแฟรงเนาะค่ะ ก็สิมีผักย่างเนาะค่ะก็สิมี บักเออ บักเขือเทศ เนาะค่ะหน่วยน้อยๆกินกับชีสอันนี้ก็สิย่างเนาะค่ะป้าวรรณหมักเนื้อไว้ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะหมักเนื้อไว้ป้าวรรณก็เลยว่าสิย่างจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็สิมีมันสำหรับต้มเนาะค่ะ ก็มีเห็ด ย่างสิเอาไว้ย่างเนาะค่ะแล้วก็สิมีอันนี้ ก็สิมีออยลีฟ มีแตงดองมีอันหน่วย เอาป้าวรรณมักกินหน่วยอันแต่ว่าป้าวรรณบ่ฮู้ชื่อมันชื่ออีหยัง อืม หน่วยน้อยๆนี่ แซ่บค่ะก็มีหอมดองแล้วก็บักพริกดองอันนี้เผ็ดค่ะค่ะบักพริกดองอันนี้เผ็ดค่ะ นี่แหละค่ะป้าวรรณก็เครื่องเคียงของป้าวรรณจังซี่แล้วก็อันนี้บ่ได้ก็คือป้าวรรณมี น้ำจิ้มซีฟู้ดนำป้าวรรณเอาบ่ได้เอาอันนี้ <laughs> ว่าสิเอากุ้งขึ้นมาย่างนำก็เลยบ่ได้ละลายก็เลยเฮ็ดซอสแล้วก็เลยว่าเอาสิกินกับหยัง <laughs> ก็เลยเออซอสไอ้ซีฟู้ดปลาร้าเนาะค่ะนัวนัว น้ำนัวดีขนาดค่ะ เนาะค่ะ นี่ก็เตาสำหรับย่างเนาะค่ะป้าวรรณสิเอาออกไปตั้งข้างนอกเนาะค่ะเตาสำหรับย่างเนาะค่ะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ป้าวรรณก็จัดจานเสร็จแล้วเนาะค่ะกระทาแต่มันยังบ่ทันได้ต้มเนาะค่ะ ผักนี่ก็จะเอาไปหั่นตอนย่าง มันก็เดี๋ยวป้าวรรณก็ค่อยสิต้มมันเนาะค่ะอันนี้ก็จัดเสร็จแล้วเนาะค่ะ ก็รอแต่สิไปย่างอย่างเดียวเนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้แหละค่ะครอบครัวป้าวรรณกินกับมามีเพิ่มเติมเนื้อที่ลุงเพิ่นหัดกินเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่กินเพิ่นกินเนื้อบ่ได้แล้วเพิ่นเป็นมาแต่น้อยเนาะค่ะเราอยากกินแต่ว่าเราก็กินบ่ได้เนาะค่ะ ป้าวรรณก็เลยลองค่อยๆกินไปเนาะค่ะ นี่แหละค่ะครอบครัวป้าวรรณก็จะอยู่กันง่ายๆกินง่ายๆค่ะ เนาะค่ะเดี๋ยวค่อยไปย่างกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาค่ะมาย่างชีสกับป้าวรรณค่ะ <laughs> กินข้าวนอกบ้านค่ะมื้อนี้กินข้าวนอกบ้านค่ะ ป้าวรรณก็สิเอาผักใส่เพราะลุงเพิ่นก็เอาเห็ดใส่แล้วเนาะค่ะ ย่างผัก ถ้า รอมันต้มเนาะค่ะ อุ้ย ทุกอย่างพร้อม ไปเลยค่ะ ประมาณนี้ เธอใส่สองอันพร้อมกันไหมของคุณ
อืม
หนึ่งอันใช่ไหม
Yeah,
สามอันพอไหม มัน แตงดองค่ะ หอยรีบค่ะ อืมอันนี้ลูกอะไรอ่ะ <laughs> จำชื่อบ่ได้ค่ะ <laughs> เขือเลนค่ะ บักพริกค่ะ ถ้ามีอะไรอีกยัง หอมดองค่ะ เราเดี๋ยวลองดูว่าอันแข็งกับไม่แข็งนะคะ มีสองยี่ห้อค่ะ อืม มูสกัดค่ะ พริกไทย ใส่เลยนะคะ อืม ผักได้แล้วค่ะ พริกได้แล้ว อืม นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ร้อนๆนะคะ กินข้าวบรรยากาศฝนตกย่างชีสค่ะ เอาอีก อันที่สี่ค่ะ ร้อน ฝนตกได้ตกดีค่ะ ตกดีดีค่ะ เว้นมื้อตก บางเที่ยตกตลอดอาทิตย์ค่ะ
อ้าวกินไปแล้วอืม ลองดู
อือฮึ พอลุงเราอยากกินเนื้อแต่ป้าหมักบ่ได้ใส่เกลือค่ะ
เกือบหมด อืม
อันนี้แข็ง แพ็คนี้นุ่ม แพ็คนี้อร่อยกว่า
อืม เกือบพอ
หืม
เกือบพอแล้ว
เกือบอิ่มแล้ว
ไม่ไม่ไม่เนื้อ
อ่าฮะ คุณเอาอีกไหม
อืมผมยังอืม
ห้าอันค่ะ ห้าชิ้นค่ะ ป้าวรรณกินห้าชิ้นยังบ่อิ่มค่ะ ยังสิกินได้อีกอยู่ค่ะ
อ๋อ
หืม
ไม่ไม่แข็ง
แข็ง
อืม
ลองชิมดูแค่นั้นเอง ไม่ได้ อือ ๆ ไม่ใช่ ต้องหมักแบบอื่น
ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเลย <chuckles> ไม่ชอบเลยค่ะ อืม เอา อืม เดี๋ยวกินเองค่ะ
คิดว่าไม่ใส่น้ำไป
อืม อยู่ที่เนื้อ แต่เป็นชีสอีกแพ็กที่มันซื้อมา อืม เป็นแข็ง แข็งจริง ๆ ดีนะที่ซื้อมาสองอย่างคุณยังกินได้
ใส่น้ำน้อยกว่าคิดว่า
แข็งด้วย
แข็งด้วยเนาะ
อือฮึ
ไม่ใช่เลยแข็งด้วย
<laughs> คนบ่กินเนื้อเนาะค่ะ แบบว่าเฮ็ดอิหยังก็ ก็คือแบบว่าป้ายังเฮ็ดยังบ่หมักเนื้อยังบ่นี่เนาะค่ะ ก็ขอเพื่อนๆที่หมักเนื้อที่สเต็กที่เป็นนุ่มๆมีอิหยังแนะนำป้าวรรณก็แนะนำมาเลยค่ะป้าวรรณเฮ็ดบ่เป็นค่ะ <chuckles> มีแต่ มีแต่ซื้อเพิ่นมาเฮ็ดเอานั่นนะ <chuckles> ป๊าด กิน กินชีสได้หกชิ้นค่ะ หกชิ้นค่ะ ร้านอาหารข้างหลังค่ะ ที่เพิ่นเสียงดัง <chuckles> หือ ปิดไฟเปล่า
เยอะ
ค่ะ เป็นจั่งใดคะ กินชีสกับป้าวรรณแซ่บบ่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ <chuckles>
ยาอิ่มแล้วแค่นี้แล้ว อ้วนแล้วผมปุย
ฟัง ฟังพ่อลุงเพิ่นเว้าเด้อค่ะ ป้าวรรณกินเก่งเนาะค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ
ไม่ใช่เก่งเยอะ
น้องๆ ค่ะ <chuckles> ที่เข้ามาให้กำลังใจป้าวรรณเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เอว